สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมจะมาแนะนำวิธีเติมเงินเข้าแอพเป๋าตังนะครับ โดยใช้ G-Wallet สิบห้า หลักของแอพเป๋าตังนะครับ ตอนที่หนึ่งเปิดแอปกระเป๋าตังขึ้นมานะ พอเปิดแอปขึ้นมาเขาก็ให้เราใส่รหัสพินหกหลักนะครับ ที่เราใส่ไว้ตอนที่เราติดตั้งแอพเป๋าตังนะครับ เข้ามาก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ให้เรากดที่ G-Wallet นะครับ เข้าไปก็จะเป็น เป็นรหัสเป็นชื่อของเรานะครับ แล้วก็ดูยอดเงินนะครับ เหลือศูนย์บาทนะครับ ทีนี้เราอยากจะรู้รหัส G-Wallet ของเราข้างบนมันเป็น เอ็กซ์ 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 อยู่นะครับ เราก็เข้ามาที่ตั้งค่านะครับ แล้วท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ไล่ลงไปมีเวอร์ชั่น มีข้อตกลง มีเปลี่ยนพินไล่ลงมาจนเห็นไหมครับ แสดงหมายเลขบัญชีทั้งหมดนะครับ เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูก แต่พอเราติ๊กขึ้นไปก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เราก็ใส่รหัสพินหกหลักที่เราใส่ตอนเข้าแอปพลิเคชันอีกทีนึงครับ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ พอเข้ามาปุ๊บ เราก็กดกลับไปสู่หน้าเดิมนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็จะต้องไปสังเกตตรง G-Wallet ของเรานะครับ ลองดูนะครับ สังเกตมุมบนนะครับ G-Wallet ของเรา มันก็จะโชว์เป็นตัวเลขทั้งหมด ไอตัวเลขที่เป็น เอ็กซ์ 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 ก็จะกลายเป็นตัวเลขทั้งหมด แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยรหัสพินสิบห้าหลักเนี่ยของ G-Wallet เนี่ยไปเติมในแอปโทรศัพท์นะครับ อย่างนี้ผมจะเติมผ่านแอปโทรศัพท์ของกรุงศรีนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดไปที่เติมเงินนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปกดที่เติมเงินพร้อมเพย์นะครับ ท่านผู้ชมตามทันไหมครับ กดนะครับ เขาก็จะขึ้นมาให้ระบุรหัส แล้วก็ใส่ G-Wallet ของเรานะครับ ที่เราไปเปิดดูเมื่อกี้มานะครับ ตอนกรอกเลขก็ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆดูให้มันถูกต้องนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ถ้ากรอกผิดมันก็จะไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะว่าเลขแต่ละคนไม่ซ้ำกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจเลยนะครับ แต่อยากให้ใจเย็นๆทำช้าๆทีละขั้นตอนนะครับ ผมจะลองเติมเงินใส่เข้าไปในแอพเป๋าตังสองร้อยบาทนะครับ ต่อมาเราก็มาเช็คเงินว่าเราที่เติมเข้าไปมันเข้าหรือเปล่านะครับ เข้าเหมือนเดิมนะครับ เข้าแอพเป๋าตังแล้วก็ใส่รหัสพินแล้วก็เข้าที่ G-Wallet อ่ะนะครับถ้าเงินก็เข้าในแอพเป๋าตังผมเรียบร้อยนะครับ ที่ผมติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ เมื่อกี้ยอดยังเป็นศูนย์อยู่เลยนะครับ ตอนนี้เงินก็เข้าในแอพเป๋าตังผมได้แล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะไปใช้ในโครงการคนละครึ่งแล้วนะครับที่ดูรหัสพินนี้เราสามารถให้ใครก็ได้นะครับ เติมเงินเข้า G-Wallet แอพเป๋าตังของเรานะครับ วิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีแอปโทรศัพท์ของธนาคารนะครับ ให้ใครเติมให้ก็ได้นะครับ เพียงบอกรหัสพินเขาสิบห้าหลักนะครับ ยังไงก็อยากให้ลองทำดูนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ฉะนั้นขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ